สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาสักซุ่มเลยครับผม กับหมายด้านหลังเฮานี่แหละครับผม หมายป่าผือ น้ำมันเริ่มยังบ่หลายแล้วเนาะครับ มื้อนี้ผมก็เลยว่าสิเอาซุ่มมาหาเลาะสักลองเบิ่ง ค่าได้ปลาไปป่นนะครับผม หาอยู่หากินแบบบ้านๆ เฮา เห็นมันเป็นแต่ยังมีตกค้างอยู่ ลองเบิ่งว่าเฮาสิได้จักโตบ่ <laughs> ไปครับผม ไปสักซุ่ม ไปลุยนำกันครับ ไปครับ คือฝนสิตกเด้อพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว เขาใส่ละ โอ้ย โอ้ย มันบ่ทันมัน นี่ ตัวนี้น่าจะอยู่ครับ ออกไปแล้ว โอ้ ตัวหน่อยของแม่น นี่ครับผม นี่ มาแล้ว เสร็จแล้ว ตัวใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาน้ำผือครับพี่น้อง มีหลายตัวพี่น้อง นี่ครับ ได้มาแล้ว ซุ่มบ่ลง ติด นี่ครับผม ปลา แสดงว่ายังพอมีอยู่พี่น้อง แต่ว่าปลาตัวบ่ใหญ่ หมุนตม หมุนนำกอผือ เดี๋ยวไล่เบิ่งนำกอผือกัน อีกบ่ ฮึบ นี่พี่น้อง โอ้โห โอ้โห ออกไปแล้ว อยู่บ่ เดี๋ยวเด้อ โอ้ ตัวนี้ตัวสิคือไข่อยู่ อยู่ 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 เดี๋ยวล่ะ นี่ครับผม พี่น้อง สักลงนี่ว่างั้น นี่ มาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ โอ้ ตัวน้อยหลายพี่น้อง หลุด ไป ไปกัน ตัวน้อยหลายก็จับยากพี่น้อง ถ่ายที่ปลายพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว ซุ่มสักบ่ลงพี่น้อง นี่ โอ้ แล้วครับ โอ้ ตัวน้อย พี่น้อง ตัวนี้นะ เห็นแต่หลังนะพี่น้องนะ โอ้โห ผือบาดมือ นี่ครับผม เห็นแต่หลัง ตัวน้อยนะ ตัวน้อยเขาสิบ่เอา นั่นครับ ตัวใหญ่ เรียบร้อย โอ้ ได้หลายตัวละ นี่ครับผม นี่หน่อย โอ้ นี่ก็ปลาตัวนี้ โดดไปแล้วตัวนึง เหลือตัวนึง นี่ ครับผม สักหนึ่งตัวนึง อยู่บ่พี่น้อง โอ้โห นี่นี่พี่น้องเห็นบ่ เห็นหลังบ่ ซุบนี่ นี่ครับผม ขอน้อย จังเห็น นี่ปลา โอ้ พี่น้อง เออ นี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยอยู่นะ โอ้โห โอ้โห ใช่นะ นี่ครับ ไป โอ้ ไปบ่ทัน ไปแล้ว ลงใส่ละ โอ้ ขี้ตมหลาย บ่ทัน บวกคุ้ย เอ้า อยู่นี่ อยู่บ่ เออ นี่ครับผม อยู่ครับ สวย นี่พี่น้อง นี่นี่นี่ พี่น้องเห็นบ่ ปลาเด้นี่ นี่ครับผม หมุนอยู่นี่ โอ้ นี่ครับผม เรียบร้อย ปลาเด้อ ปลาเด้อพี่น้อง มาสวยๆ อีกหนึ่งตัวครับ โอ้ รุ่นนี้หลายๆ พี่น้อง เอาพี่น้อง พอแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกันครับผม อาหารเช้าเฮา นี่ ซ้ำสิอยู่สิกิน ปลาหลายอยู่เด้พี่น้อง โอ้ หลายตัวอยู่พี่น้อง นะครับผม เต็มๆ เลย นี่เป็นโลอยู่พี่น้อง ปลาน่าจะเกือบ 20 ตัวอยู่พี่น้อง ครับผม ยังหลายอยู่ครับปลา นั่นตัวบ่ใหญ่ ครับพี่น้อง นี่ผลงานเฮา โอ้โห ปลายังหลายอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> มาหาเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่าผมหาคราวเดียว เอาพออยู่พอกินแหละครับผม หาปลาแบบบ้านๆ เฮา ดีกว่าเอาไว้ให้นกปากห่างกินเบิด มาหาเก็บเอาพอได้อยู่ มันก็ยังหลายดอกพี่น้อง มันหกเนี่ย ผือบาดดีครับ <laughs> ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ